อัตราสิ้นเปลืองนอกเมืองเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร กับคันนี้เลยครับ E สองห้าศูนย์ cdi Blue Efficiency คันนี้รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์มากๆเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ E สองห้าศูนย์ cdi จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าห้าสาม คศ สองพันสิบ นะครับ คันนี้ผ่านการตรวจสอบจากมาตรฐานเบนซ์พรหมพิสัยเรียบร้อย ช่วงล่างหักขวาสุดเดินหน้าไม่มีเสียงดังนะฮะ หักซ้ายสุดเดินหน้าไม่มีเสียงดัง ช่วงล่างถือว่าแน่นมากๆเลยนะครับ สีดำเดิมมาจากโรงงานนะฮะ มีเก็บสีประตูหลังฝั่งขวา สองร้อย ไมครอน และเก็บสีประตูซ้าย หนึ่งร้อย ไมครอน สีรอบคันเดิมบางทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มีการเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้สภาพ หนึ่งในร้อยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองพันสองร้อย ซีซี สิบหก วาล์วเทอร์โบคู่พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด สองจุดสอง ลิตร ส่งกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาล ห้าร้อย นิวตันเมตร ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรายงานรถบ้านแบบตรงไปตรงมาให้กดติดตามช่องนี้